ครับก็สวัสดีครับ เช้านี้นะครับอยู่กับต้อง3ขอการเกษตรนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ ศาลากลางน้ำที่สวนผักบุ้งแก้วสุรินทร์นะครับพี่น้องเนาะนะ มื้อนี้มาคุยกันเรื่องยอดพันธุ์นะครับ ยอดพันธุ์ผักบุ้งแก้วนะครับ ซึ่งผมก็สิมาตอบ คำถามพี่ๆหลายๆคนนะครับเนาะที่ว่า สั่งยอดพันธุ์ไปแล้วบัดทีนี้ บ่รู้ว่า เวลาได้รับของแล้วควรสิเฮ็ดจั่งใดดีนะครับนะคลิปนี้สิมาเฮ็ดคลิปตอบให้นะครับ อันดับแรกนะครับหลังจาก พี่น้องเข้านะครับได้ยอดพันธุ์ไปแล้ว อันนี้ก็เป็นแบบว่าสมมุตินะครับเนาะสมมุติว่า อันนี้เป็นกระสอบที่ ใส่ยอดพันธุ์ไปนะครับ ที่พี่น้องได้รับไปนะครับ ได้รับปุ๊บนะครับ อันดับแรกที่ต้องเฮ็ด ตัดเสือกออกแล้วก็เทออกเลยครับพี่น้องนะครับ เทยอดพันธุ์ออกมาเลยนะครับ แล้วแต่ว่า หมู่เจ้าสิสั่งหลายสั่งหน่อยนะครับ เทออกมาให้เบิดนะครับ หลังจากเทออกมาเบิดแล้วนะครับ มันสีเหลืองมันสีเหี่ยวอีหยังก็สร้างมันครับใบนี่ บ่ต้องสนใจครับมันเหลืองอยู่แล้วครับ เดี๋ยวหมู่เฮาปลูกไปปุ๊บ เดี๋ยวเขาก็สิหลุดออกไปเองแล้วก็เขาสิแทงใบแทงยอดออกมาใหม่นะครับนี่ตามจังซี่นะครับเขาสิเตรียมออกมาใหม่นะครับบ่ต้องกังวลนะครับเนาะ ใบเหลืองเป็นเรื่องปกติ นะครับเพราะว่ามันต้องเหลืองอยู่แล้วครับเพราะว่า ผมสิต้องพึ่งให้เขาแห้งไปจากนี้นะครับ ถ้าไม่แห้งนี่ผมจะไม่สามารถส่งให้ต่างจังหวัดได้เลยนะครับต่างจังหวัดนี่ส่งบ่ได้เลยสิถูกตีกลับหรือว่าก็เปื่อยเน่าถิ่มนะครับ นะฮะ พอเปิดแล้วนะครับ กะละมังสมมุติว่าเป็นกะละมังใหญ่นะครับโดยสมมุติผมสีจำลองให้มันแค่ มัดเดียวก่อนนะครับ ส่วนพี่น้องมีสั่งไป10มัด20มัดก็หากะละมังที่มันใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ครับก็เอาหยอดใส่จังสีเลยนะครับวางแนวตั้งนะครับวางแนวตั้งแล้วก็ที่สำคัญ เวลาผมเรียงยอดไปให้พี่น้องเฮานะครับผมสิเน้นทางรากนะครับไว้อยู่ทางเดียวกันนะครับเนี่ยให้สังเกตทางโคนนะครับหากหลายๆนี่ อย่างสีนะครับ ที่ติดรากเยอะผมจะเอาไว้โคนอันนี้ให้เข้าใจว่าตรงนี้เป็นโคนนะครับเป็นโคนมันบางเที่ยวสิปลูกนะครับแล้วเอาลงรางนะครับส่วนที่เป็นยอดกับตั้งสั้นขึ้นจังซี่นะครับ ใบเบยบ่ต้องไปตุดมันนะครับบ่ต้องไปดึงออกนะครับ จากนั้นใส่น้ำไปประมาณ1คืบนะครับจากพื้นกระมังใส่น้ำไป1คืบนะครับ ใส่น้ำไป1คืบกับซียูประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับบ่ต้องใส่หลายแห้งครับใส่แค่1คืบพอนะครับทีนี้ระยะเวลาในการแช่น้ำนะครับก็สิขึ้นอยู่ว่า ระยะทางนะครับที่ขนส่งเขาไปส่งให้มันไกลบ่ มันใช้เวลาจักมื้อนะครับ โดยปกติแล้วถ้าภาคอีสานนี่ก็จะไม่เกิน 2 วัน ส่วนภาคอื่นก็จะไม่เกิน 3 วันนะครับ 3 วันนี่ก็สิเหลืองแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้องนะ เหลืองแหน่ก็ซ่างมันครับ เราก็แช่อย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ แกะเชือกออกนะครับ แกะเชือกที่มัดไว้อยู่ แกะออกนะครับ เพื่อให้เขาได้ระบายอากาศ ได้ระบายความร้อนออกนะครับ แล้วก็เติมน้ำเข้านะครับ หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ในร่มนะครับ ทิ้งไว้ในร่มประมาณ 1-2 คืนนะครับ ถ้าเบิ่งแล้วเขามีความชื้นความหยัง เขาเริ่มมียอดนะครับ ตามข้อตาเขาเริ่มแทงออกมา นี่จั่งซี้นะครับ ก็เอาไว้จักคืนหนึ่งก็พอนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยลงปลูกนะครับ ถ้าลำหม่องนี้เขาเหลืองแฮงแน่ก็เอาไว้จัก 2 คืนนะครับ ไว้ในที่ร่ม 2 คืน หลังจากนั้นก็สามารถปลูกได้เลยนะครับผมนะ กับมื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปตอบคำถามพี่น้องนะครับ ว่าเวลาได้ยอดพันธุ์ไปแล้วนะครับ ควรสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจยอดพันธุ์ หรือจะโทรมาปรึกษาสอบถามเกี่ยวกับปัญหาผักบุ้งแก้วกะด้วยความยินดีครับ กะมาแลกมาแชร์กันนะครับเนาะ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ